มลพิษที่ปนเปื้อนในอากาศน้ำและอาหารเข้าสู่ร่างกายเนื่องจากสภาวะแวดล้อมในโลกปัจจุบันเต็มไปด้วยมลพิษและมลพิษเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายของมนุษย์โดยการปนเปื้อนอยู่ในอากาศน้ำและอาหารโดยไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้และสารพิษที่ตกค้างอยู่ในร่างกายส่งผลให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บนานาชนิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคในระบบทางเดินอาหารเช่นมะเร็งตับมะเร็งลำไส้ใหญ่ตับอักเสบลำไส้ใหญ่อักเสบริดสีดวงทวารมะเร็งตับและมะเร็งลำไส้ใหญ่ทำให้มนุษย์เสียชีวิตมากที่สุดในลำดับต้นๆถึงแม้ร่างกายของมนุษย์จะมีช่องทางในการกำจัดมลพิษตามธรรมชาติอยู่แล้วแต่ไม่เพียงพอและไม่สมดุลกับจำนวนมลพิษที่มีอยู่อย่างมากมายในร่างกายจึงจำเป็นต้องหาช่องทางอื่นๆเพื่อช่วยให้ร่างกายสามารถขับมลพิษได้มากยิ่งขึ้น ช่องทางในการกำจัดมลพิษออกจากร่างกายอุจจาระปัสสาวะเหงื่อลมหายใจอุจจาระเป็นช่องทางในการขับสารพิษได้มากที่สุดอะไรคือวิธีขับอุจจาระออกจากลำไส้ใหญ่ยาถ่ายข้อเสียคือติดยาไม่กินยาไม่ถ่ายสวนทวารหนักด้วยของเหลวข้อเสียคือติดสวนไม่สวนไม่ถ่ายอาจทำให้ลำไส้อักเสบหรือติดเชื้อสมุนไพรข้อเสียไม่มีข้อดีคือไม่ติดยาไม่มีผลข้างเคียงใช้ง่ายสะดวกราคาไม่แพงอะไรคือสมุนไพรที่ดีที่สุดเพื่อใช้ในการนี้คำตอบคือผลิตภัณฑ์สมุนไพรสกัด DFH-1 ประกอบด้วยสมุนไพรสกัดนานาชนิดเป็นสมุนไพรตำรับแผนโบราณที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายต่อเนื่องยาวนานมาหลายชั่วอายุคนส่วนประกอบของ DFH-1 กระเทียมลดไขมันและน้ำตาลในเลือดเพิ่มภูมิคุ้มกันชาเขียวสลายไขมันล้างพิษและต้านอนุมูลอิสระงาดำเผาผลาญไขมันเสริมสร้างกล้ามเนื้อปรับสมดุล LDL และ HDL ขมิ้นชันขับน้ำดีป้องกันมะเร็งตับบำรุงตับต้านอนุมูลอิสระผลทับทิมต้านอนุมูลอิสระลด LDL ลดความดันโลหิตดอกคำฝอยลดไขมันสะสมในร่างกายสลายลิ่มเลือดเปลือกสนลดการก่อตัวของเกล็ดเลือดโกจิเบอรี่ต้านอนุมูลอิสระลดไขมันและน้ำตาลในเลือดเห็ดหลินจือลดน้ำตาลในเลือดเสริมภูมิคุ้มกันสไปรูลิน่าเสริมวิตามินเกลือแร่และสารต้านอนุมูลอิสระสรรพคุณของ DFH-1 ขับอุจจาระล้างไขมันในลำไส้ใหญ่ป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ป้องกันโรคริดสีดวงทวารลดน้ำตาลและไขมันในเลือดปกป้องและบำรุงตับวิธีรับประทานวันละ2ครั้งครั้งละ2แคปซูลหลังอาหารเช้าและเย็นเนื่องจากมลพิษที่ปนเปื้อนอยู่ในอากาศน้ำและอาหารเข้าสู่ร่างกายมนุษย์อย่างมากมายโดยไม่มีทางหลีกเลี่ยงและร่างกายไม่สามารถขับมลพิษได้ทันทำให้มีสารพิษตกค้างอยู่ในร่างกายเป็นจำนวนมากส่งผลให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บนานาชนิดดังกล่าวแล้วข้างต้นดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันและบรรเทาโรคต่างๆเหล่านี้จึงจำเป็นต้องช่วยให้ร่างกายสามารถขับมลพิษได้มากขึ้นและตัวช่วยที่ดีที่สุดในขณะนี้คือ DFH-1 Detox ลำไส้ใหญ่